วันนี้เต๋าจะเข้าไปในเมืองค่ะ ก็เลยเห็นรถไถหิมะนะคะ รถกรีดหิมะก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่ละค่ะทางไปเข้าในเมืองนะคะ หิมะเยอะมากค่ะปีนี้นะคะ ก็เลยต้องใช้รถไถนะคะ มาไถหิมะกันเลยค่ะ ดูสิคะหิมะนะคะ เต๋าก็รอรถเมล์ค่ะ รถเมล์ก็มาช้าเป็นครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ยืนรอท่ามกลางหิมะอย่างนี้เลยค่ะ เย็นเท้าไหมคะ เย็นเท้าไหมคะ ถามใจคุณดูค่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง สองคันเลยค่ะ รอบนี้นะคะ จากเมืองของเต๋าไปในตัวเมืองไวเลอร์ก็จะประมาณ ถ้านั่งรถก็สิบห้านาทีค่ะ ก็ไม่นานนะคะ แต่ช่วงนี้หิมะเยอะค่ะ ขับขี่เขาจะขับช้าๆค่ะนะคะ ก็เลยรถเมล์ก็เลยนะคะ มาช้าไปด้วยค่ะ เราก็รอต่อไปค่ะ มาแน่นอนค่ะ มาแน่นอนนะคะ แต่อาจจะช้าค่ะ ก็ดีค่ะ ได้มาถ่ายบรรยากาศนอกบ้านให้เพื่อนๆดูนะคะ